สวัสดีครับ หลายๆ ท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับการปวดบริเวณหัวไหล่นะครับ หรือว่าตามข้อต่างๆ ของร่างกายนะครับ มีเรื่องดีๆ จะมาบอกกล่าวให้ฟังนะครับ เพราะว่าปกติตัวเองจะเป็นคนที่ทำงานกับออฟฟิศแบบนี้นะครับ นั่งทำงานแล้วก็จะใช้คอมพิวเตอร์ตลอดทั้งวันนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือจะมีอาการปวดบริเวณหัวไหล่ตรงนี้นะครับ หลายๆ ท่านอาจจะ รู้สึกตัวเองว่า จะมีอาการล้านะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือเวลาเรานอนตอนกลางคืนเนี่ยนะครับนะแขนจะค่อนข้างยกลำบากนะครับนะก็เป็นอาการแบบนี้มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ไปหาหมอนะครับ หมอก็บอกว่าน่าจะเกิดจากอาการที่เอ็นจม หรือว่า กระดูกบริเวณตรงนี้นะครับนะอาจจะกระดูกทับเส้นนะครับ ก็ได้ยามาเยอะเลยนะฮะที่คลินิกนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็เสียเงินเสียทองไปหลายพันบาทนะครับ ก็ไม่หายนะครับก็ไม่หายนะฮะทีนี้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มีโอกาสกลับบ้านนะครับที่ทางจังหวัดภาคใต้นะครับ ก็ปรากฏว่า ตอนกลับมาเนี่ยนะครับก็ได้สมุนไพรนะครับ กล่องหนึ่งนะครับ ซึ่งคนที่บ้านบอกว่าเอาลองไปทานดูนะครับ จะมีอาการดีขึ้นนะครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ก็คือ Bugarin นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะครับ เป็นสมุนไพร 100% จากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก เพราะว่าเราก็นะ ใช้ยาแผนปัจจุบันนะครับนะก็ลองทานดูนะครับ ก็ปรากฏว่าทานไปสักระยะหนึ่งนะครับนะประมาณ 2 ซองได้นะครับ เพราะว่าซองหนึ่งจะมีอยู่ 4 เม็ดนะครับ ก็ ทานตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าบริเวณหัวไหล่เนี่ยนะครับ ก็เริ่มที่จะ เบามากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนที่ยกแขนขึ้นเนี่ยนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าทำไมเรายกแขนได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าติดขัดนะครับ ก็เลยทานมาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนปัจจุบันนี้นะครับ อาการที่ติดบริเวณหัวไหล่ตรงนี้ก็หายไปหมดละนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ Bugarin ตัวนี้นะครับ เป็นสมุนไพรแท้ 100% นะครับ ไม่มีผลนะครับที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับ เพราะเป็นสมุนไพรแล้วก็ สิ่งที่สังเกตได้ก็คือการขับถ่ายในเรื่องของการปัสสาวะนี่จะค่อนข้างดีนะครับ และที่สำคัญคือฉี่ออกมาเนี่ยกลิ่นไม่เหม็นนะครับนะหลายคนอาจจะบอกว่ากลิ่นเหม็นนะฮะแต่พอทานนี้ปั๊บเนี่ยนะครับนะระบบไตจะทำงานค่อนข้างดีเลยนะครับ และที่สำคัญก็คือหลายคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพนะครับ การเจ็บไหล่นะครับ การเจ็บตามข้อแขนต่างๆ หรือว่าการขยับเนื้อขยับตัวนะครับ บอกได้เลยครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ตัวเองใช้แล้วใช้ดี แล้วก็หายจากอาการเจ็บปวดด้วยนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้หลายคนที่มีปัญหาเหมือนกับที่เป็นอยู่นะครับ ได้หายจากอาการเจ็บปวด แล้วก็ร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงมีสุขภาพที่ดีขึ้น เพื่อใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันของเราได้ดีมากขึ้นนะครับ ฝากด้วยครับ Bugarin นะครับ ของแท้ 100% นำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนะครับสวัสดีครับ